สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องป้องปายมื้อนี้ศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงและเกษตรทฤษฎีใหม่ตำบลคันไร่หรือสวนหมอลำทำเกษตรได้มีโอกาสต้อนรับคณะศึกษาดูงานจากอำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์นำโดยท่านนายอำเภอชินวัฒน์ทองปรีชาเพิ่นได้นำหัวหน้าส่วนราชการทีมฝ่ายปกครองทีมกำนันผู้ใหญ่บ้านเข้าศึกษาเรียนรู้ที่สวนหมอลำทำเกษตรณวันที่1กรกฎาคม2566เดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งบรรยากาศสดๆพร้อมๆกันจ้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายชินวัฒน์ทองปรีชา นายอำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์ วันนี้ ได้นำพี่น้องกำนันทุกตำบล 18 ตำบลของอำเภอปราสาท และก็หัวหน้าศูนย์ราชการ ซึ่งส่วนมากเป็น สมาชิกเป็นกรรมการของพชอ.นะครับ เพื่อมาดูที่อำเภอสิรินธรที่หมอลำทำเกษตร อำเภอนี้เมื่อผมเคยดำรงตำแหน่งในอำเภอสิรินธรที่นี่เคยพาพี่น้องมาดูนะครับ มาดูแล้วก็มาดูความเปลี่ยนแปลง ต้องยอมรับนะครับว่าโลกทุกวันนี้เปลี่ยนไปเยอะ เพราะฉะนั้นเรื่องความมั่นคงทางอาหารการดำรงชีวิตในสังคมได้อย่างปกติสุข โดยใช้แนวทางเศรษฐกิจพอเพียงของพ่อหลวงร.9เป็นเรื่องจำเป็นอย่างยิ่ง ที่เราต้องเรียนรู้ต้องศึกษาเพิ่มเติมนะครับ วันนี้ก็เลยพาพี่น้อง ผู้นำท้องถิ่นท้องที่ของอำเภอปราสาทมาดูนะครับ แล้วก็มาเห็นกับตา เพราะว่าการอ่านหนังสืออย่างเดียวนะครับ โดยไม่เห็นภาพจริง มันจะทำให้เราขาดองค์ความรู้ที่มันสมบูรณ์แบบ วันนี้ก็เลยพามาดู ก็คุ้มค่านะครับ โดยใช้งบประมาณของ ราชการบางส่วนนะครับ และความสมัครใจของพี่น้องประชาชนมาร่วมกันมาดู เพื่อดำเนินการนะครับทำกิจกรรมในพื้นที่ตอนนี้อำเภอปราสาทกำลังเข้มข้นเรื่องโครงการ1ตำบล1หมู่บ้านยั่งยืน ตามนโยบายของกระทรวงมหาดไทยโดยเฉพาะท่านปลัดกระทรวงมหาดไทยนะครับ โครงการนี้จะเป็นการโครงการต้นแบบของแต่ละหมู่บ้านเพื่อมากระจายออกนะครับ ให้เขาเรียนรู้เอง ดำเนินการเองนะครับ เพื่อให้เขาอยู่รอดได้ในสังคมปกติ ต้องยอมรับอย่างหนึ่งนะครับ ตั้งแต่โควิดหลังโควิดมาเนี่ย ชีวิตของพี่น้องประชาชนระบบรากหญ้าเนี่ยเปลี่ยนไปเยอะเพราะฉะนั้นเมื่อเปลี่ยนไปเยอะเขาต้อง ให้รออย่างเดียวไม่ได้ รอรัฐอย่างเดียวไม่ได้รอคนอื่นไม่ได้ต้องช่วยเหลือตนเอง เพราะฉะนั้น การมาที่นี่มาที่หมอลำทำเกษตร ซึ่งเป็นโมเดลสำคัญของจังหวัดอุบลเนี่ย นะครับ ในภาค ครัวเรือนนะครับทำแบบภาคครัวเรือน จะทำให้พี่น้องประชาชน ในพื้นที่ของอำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์เนี่ยได้ เรียนรู้เพิ่มนะครับ แล้วก็เห็นการทำงานจริง วันนี้ต้องขอบคุณนะครับหมอลำทำเกษตร ทั้งบรรยายเอง แล้วก็นำเป็นวิทยากรอธิบายแต่ละฐานแต่ละฐานแต่ละฐาน ซึ่งแต่ละฐานเนี่ยมันจะสอดคล้องในการดำรงชีวิต ซึ่งกันและกันนะครับ เพราะฉะนั้น พวกเราก็ต้องมาร่วมกันนะครับอย่าไปหวังพึ่งแต่ราชการอย่างเดียวทุกวันนี้ไม่ทัน พวกเราต้องเรียนรู้เองทำเองแล้วก็อะไรที่ไม่ได้ที่ไม่รู้ก็ถามผู้รู้ก็เติมเต็ม นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ต้องขอบคุณทางหมอลำทำเกษตรนะครับ ที่ได้เอื้อเฟื้อเป็นวิทยากรที่สำคัญแล้วก็จุดประกายครับจุดประกายทำให้คนที่อื่นเขาได้เห็นคุณค่า ตามแนวทางเศรษฐกิจพอเพียงที่ในหลวงรัชกาลที่ 9พระองค์ท่านได้ สอนพวกเรานะครับชีวิตต้องเดินแต่การเดินในชีวิตสังคมในโลกโลกาภิวัตน์ ท่านต้องอยู่แบบเศรษฐกิจพอเพียง ค่อยอยู่รอดครับขอบคุณมากครับ
เป็นยังไงบ้างคะนายกับข้าวกับปลาทานได้ไหม
โอ้กับข้าวอร่อยครับวันนี้เหมือนไปกินภัตตาคารแล้วก็ที่สำคัญหายากนะครับเราไปดูงานในส่วนมากเขาจ้างมาแต่ที่นี่หมอลำทำเกษตรนะครับปลูกเอง กินเองแล้วก็เอาสิ่งที่ได้มาหุงหาอาหารมาประกอบ แล้วก็ปลอดภัยจากสาร 100% นะครับให้เขาเรียนรู้พวกนี้แหละครับ นะครับนี่คือสุดท้ายการทำพวกนี้ต้องอยู่ที่ marketing นะครับเพราะว่าเขาต้องกินต้องอยู่เพราะนั้นเชิญชวนนะครับถ้าพื้นที่ไหนต้องการจะดูชุมชนต้นแบบหรือครอบครัวต้นแบบ ที่มีพื้นที่เล็กๆจะต้องการจะทำให้เศรษฐกิจพอเพียงหรือทฤษฎีใหม่เนี่ยมันเกิดเป็นมรรคเป็นผลแล้วก็เห็นได้ ด้วยมีองค์ความรู้ครบที่นี่เหมาะสมที่จะ มาทำแล้วก็มาศึกษาเรียนรู้เพิ่มเติมครับ
เป็นเกียรติอย่างยิ่งค่ะท่านนายอำเภอ เคยอยู่ที่สิรินธรแล้วก็เคยให้กำลังใจกับหมอลำทำเกษตรนะคะณวันนี้ถึงแม้ท่านจะไม่ได้อยู่ที่สิรินธรท่านไปอยู่ที่อำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์ก็ยังกลับมาเพื่อเติมเต็มกำลังใจให้ครอบครัวเราด้วยนะคะวันนี้เรามาฟังลำสดๆเลยนะคะนาย ฟังลำสดๆเลยนะคะ
โอ้ <laughs> วันนี้ฟังสดฟังลำสด ก็ผมว่า หมอลำทำเกษตรไม่ได้ต้องการ จะลำเพื่อจะได้ตังค์ แต่ผมว่าการจะแบ่งปันความรู้สึกดีๆการจะถ่ายทอด ขนบธรรมเนียมประเพณีแต่ละท้องถิ่นและก็เป็นการผ่อนคลายทั้งตัวเอง ที่ทำงานมาเหนื่อยทั้งวันแล้วได้ผ่อนคลายได้พูดคุยได้เติมเต็มเนี่ยชีวิตที่การเรียนรู้ครับเพราะฉะนั้นการทำของหมอลำทำเกษตรเนี่ยต้องถือว่าสุดยอดครับเป็นต้นแบบที่ดีไม่จำเป็นต้องเป็นหมอลำ ทำเกษตรก็ได้ ท่านมีชีวิตแบบเป็นปราชญ์ชาวบ้านก็ได้ท่านมีองค์ความรู้อื่นๆท่านก็เติมเต็มอย่างน้อยๆชีวิตมันจะได้ไม่ซีเรียสมากนักในสังคมเศรษฐกิจอย่างนี้ได้ผ่อนคลายตัวเองมีความสุขกับสังคมมากขึ้นเมืองไทยน่าอยู่ครับยืนยัน
ขอบคุณนายด้วยนะคะที่มาเติมเต็มกำลังใจให้กับครอบครัวเราแล้วก็มาเยี่ยมถิ่นสิรินธรอีกครั้งนะคะหวังว่าโอกาสหน้า เราคงจะ ได้เจอนายอีกและนายก็จะมาเยี่ยมเราอีกนะคะขอบคุณแทนพี่น้องชาวอำเภอสิรินธรด้วยนะคะขอบคุณมากนะคะขอให้เดินทางโดยปลอดภัยโดยสวัสดิภาพนะคะนาย
ครับผม
ค่ะ
ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะขอบคุณ